โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับผมนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับการแจ้งข่าวนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการ์ดนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการ์ด PSG นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้รับกันแล้วแล้วก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับเอางี้นะครับต้นคลิปนี้ผมจะบอกไว้เลยนะครับนักเตะนะครับ PSG ที่ทุกคนได้มานะครับเพื่อนๆที่เอาไปตีบวกนะครับบวกสองบวกสามถ้าเป็นตัวมันไปบวกสองบวกสามเนี่ยโอเคนะครับยังได้อยู่นะครับแต่นะครับเพื่อนๆที่จะเอาไปเป็นอะไหล่นะครับหยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอานักเตะพวกนี้ไปเป็นอะไหล่ไปตีบวกคนอื่นเพื่อให้มันหายนะครับเพราะว่านักเตะพวกนี้มันบวกไม่ได้เอ้ยมันยังขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่มันยังขายไม่ได้เพราะว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูครับผมมาแจ้งข่าวนะครับข่าวนี้นะเพื่อนๆหลายคนไม่รู้นะครับเอาไปเป็นอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่เป็นไรครับมันยังมีโอกาสที่จะได้เพิ่มอยู่ซึ่งเดี๋ยวมาอ่านกันนะครับสำหรับลิงก์นี้นะผมอาจจะไม่ได้แปะนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปที่เพจ อี เอ Sport FIFA อ่านกันเองแล้วกันนะครับโอเคนะมาดูกันเลยครับก็อันนี้เพิ่งโพสต์ไว้นะครับก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะเรื่องน่ารู้สำหรับกิจกรรมของการ์ด PSG นะครับเงื่อนไขนะครับเข้าสู่รางวัลยิ่งใหญ่ลุ้นรับไอคอนอันนี้นะฮะก็เก็บการ์ดเอาไว้อย่านำไปตีบวกนะอย่างที่บอกนะครับไม่สามารถซื้อขายได้อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้ในการเล่นหรือเก็บไว้นำไปแลกรางวัลได้อันนี้ก็ตามนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับกิจกรรมนะครับลุ้นรับไอคอนโปรดติดตามได้ในกิจกรรมบนเว็บไซต์อันนี้นี่เรายังไม่รู้นะครับว่าเก็บไว้นี่มันจะแลกได้อะไรแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาไปตีบวกแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับวันไหนที่มี PSG ลงแข่งนะครับก็อย่าลืมล็อกอินเข้าเกมเพื่อที่จะได้รับการ์ด PSG โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนะครับก็คือเมื่อนะครับปารีสมีเตะวันไหนนะครับนะมันจะมีกิจกรรมที่จะแจกการ์ดนักเตะ PSG นะครับให้เราเข้าไปล็อกอินเพื่อเอานะครับก็ไอเรื่องนักเตะปาเอ้ยไอเรื่องปารีสที่จะเตะนี่นะครับเดี๋ยวทางเพจบอกว่าเดี๋ยวจะมีจะมีตารางให้ดูนะครับว่านักเตะปารีสเตะวันไหนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับทางเพจก็มีการแจ้งว่าจะมีการแจกนักเตะ PSG เรื่อยๆนะครับรอติดตามได้เลยนะครับนะแล้วก็ขออภัยครับสำหรับข่าวนี้นะครับเขาแจกนะครับเขาบอกตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะครับนะเนี่ยครับก็คือสิบห้าธันวานี่นะครับที่แจกวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเพียงล็อกอิน FIFA Online สี่รับไปเลยนะครับก็ได้การ์ดปารีสมาเพื่อนๆคนที่เอาไประเบิดทิ้งแล้วนะครับอย่าเพิ่งเอาไประเบิดทิ้งนะเอาไปตีบวกได้นะแต่อย่าเอาเขาไปเป็นอะไหล่นะครับให้เก็บสะสมนะครับให้เก็บสะสมนะอย่างที่บอกนะครับเก็บการ์ดเอาไว้อย่านำไปเป็นวัตถุดิบตีบวกนะครับนักเตะปีนี้ไม่สามารถซื้อขายได้เนื่องจากนำไปสะสมให้ครบในกิจกรรมเร็วๆนี้คือสะสมไว้นะครับสะสมไว้นะเพื่อนๆที่มีนะครับก็สะสมการ์ดไว้หรือสะสมเป็นนักเตะไว้ก็ได้นะขอแค่เป็นของ ปี PSG นี้นะครับนะข้อมูลนะครับข้อมูลจากทางทีมงานนะครับเก็บการ์ดเอาไว้อย่านำไปตีบวกนี่นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเก็บนะครับเก็บไว้ตัวราคาไม่แพงก็ต้องเก็บไว้นะครับเพราะมันต้องใช้แลกนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้ข่าวนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับเก็บการ์ดเอาไว้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งเอาไปเป็นอะไหล่นะครับมีแล้วนะครับมีแล้วนะคนที่เอาไปบวกเรียบร้อยแล้วนะครับไปเป็นอะไหล่เรียบร้อยแล้วหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการ์ด PSG นะครับมันเป็นการแจ้งข่าวนะครับเพราะว่าข่าวนี้ผมก็เพิ่งทราบนะครับเอาง่ายๆวันที่สิบห้าลงมาผมก็ยังไม่ทราบเลยนะครับผมเพิ่งมาทราบนะครับณวันนี้นะครับณวันนี้เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับขอความกรุณานะครับเก็บการ์ดเอาไว้นะครับนะคนที่ไม่รู้ข่าวนะครับก็แจ้งข่าวนี้ให้เพื่อนๆทราบด้วยนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเลยกันนะครับสำหรับกิจกรรมจะเป็นอะไรนั้นเราจะไปรุ้นพร้อมๆกันนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเอาเป็นว่าประมาณนี้เลยครับสำหรับข่าวนี้ก็ฝากไว้นะครับนะก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะครับกลัวว่าจะเอาการ์ดปารีสนี่ไประเบิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับไม่มีอะไรมากนะครับนะแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม